กู้บ้านหลังแรกดูยังไงว่าธนาคารไหนคุ้ม วิธีการเลือกธนาคารเพื่อจะขอสินเชื่อเนี่ยครับจะต้องดูอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมวิน guru living นะครับ วันนี้ฮะจะมาชวนทุกคนคุยกันครับว่าสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านหลังแรก เราจะดูยังไงว่าธนาคารไหนเนี่ยให้โปรโมชั่นดอกเบี้ยเราได้คุ้มที่สุด และวิธีการเลือกธนาคารครับมีเกณฑ์อะไรที่เราจะต้องดูบ้าง มีเกณฑ์อะไรที่เราจะต้องพิจารณาบ้าง เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอย่างละเอียดในคลิปนี้เลยนะครับเรื่องแรกที่เราต้องดูนะครับนั่นก็คือดอกเบี้ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะดอกเบี้ยของธนาคารต่างๆเป็นยังไงบ้างครับแต่คืออย่างนี้เราจะไม่ได้ดูดอกเบี้ยตลอดทั้งอายุสัญญานะครับโดยส่วนมากแล้วครับเราจะดูดอกเบี้ยเฉลี่ยแค่3ปีแรกเท่านั้นครับเพราะว่าอย่างนี้ครับปกติแล้วเนี่ยดอกเบี้ยบ้านนะครับอัตราดอกเบี้ยก็จะถูกในช่วง3ปีแรกครับปี1ปี2ปี3เนี่ยดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 3% แต่พอมันขยับไปปีที่4 5 6เป็นต้นไปอย่างเงี้ยครับดอกเบี้ยมันก็จะขยับตัวขึ้นแล้วครับกลายเป็น 6 5 ไปปลายจาก3เป็น 6 ดอกเบี้ยเบิ้ลไป2เท่าเลยใช่ไหมครับดังนั้นพอหลังจากปีที่3ครับเราก็จะทำการรีไฟแนนซ์ไปแบงก์อื่นหรือขอลดดอกเบี้ยอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นวิธีการพิจารณาดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับอยากให้เราดูแค่ช่วงเฉลี่ย3ปีแรกเท่านั้นครับว่าแต่ละแบงค์ครับแตกต่างกันมากขนาดไหนเรื่องที่2ครับคือดูรูปแบบของการคิดดอกเบี้ยของเขาคืออย่างนี้ครับการคิดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับจะมี2แบบด้วยกันครับคือแบบคงที่กับแบบลอยตัวครับเอาคงที่ก่อนคงที่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น fixed rate ไปเลยเช่นธนาคารจะกำหนดเป็นค่าตายตัวเลยว่าปีที่1คุณจ่ายดอกเบี้ยให้เรา 3% ต่อปีปีที่2ก็ 3% ต่อปีปีที่3ก็ 3% ต่อปีก็คือตัวเลขครับมันจะถูก fix ตายตัวไปเลยไม่มีการขึ้นหรือลงระหว่างทางแต่แบบที่2ครับเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบลอยตัวนะครับคือธนาคารเขาจะกำหนดเป็นค่า MRR ลบลบเท่าไหร่ก็ว่ากันไปยกตัวอย่างเช่นนะครับธนาคารเขากำหนดออกมาว่าปีที่1ถึงปีที่3ครับเราจะต้องเสียดอกเบี้ย MRR ลบ4และตอนนี้ครับธนาคารเนี่ยมีค่า MRR อยู่ที่7นะครับหมายความว่า3ปีแรกครับเราต้องจ่ายดอกเบี้ย 3% ต่อปีครับอ้าวฟังแบบนี้มันก็ดูเท่ากันนี่ fixed rate ก็3แบบลอยตัวก็3แล้วมันต่างกันยังไงคืออย่างนี้ครับถ้าเป็นแบบคงที่อ่ะต่อให้ค่า MRR จะขึ้นจะลงอะครับมันก็ไม่มีผลเพราะเราถูกกำหนด fix ไว้แล้วแต่แบบลอยตัวแบบนี้ครับดอกเบี้ยจะจ่ายมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับค่า MRR ครับสมมุตินะครับเกิดเหตุไม่คาดฝันปีที่2 MRR จากเมื่อกี้7ใช่ไหมครับอยู่ดีๆ MRR เกิดพุ่งขึ้นเป็น8อย่างเงี้ยครับ8ลบ4ปีที่2แล้วก็กลายเป็นว่าต้องเสียดอกเบี้ย 4% ต่อปีเห็นไหมฮะแต่ในทางกลับกันครับ MRR เนี่ยมันก็สามารถลดลงได้เหมือนกันนะยกตัวอย่างนะครับเช่น ปีแรก MRR เป็น 7 ปีที่ 2 MRR กลายเป็น 6 นะครับ ทีนี้6ลบ4ปีที่ 2 เราก็จ่ายดอกเบี้ย 2% ต่อปีนะครับ ดังนั้นนะครับเราในฐานะลูกค้าเราก็ต้องเลือกดอกเบี้ยชุดที่มันเหมาะสมกับเราครับ ใครที่ไม่ชอบความหวือหวานะครับ รู้สึกว่าตกลงกันเท่าไหนก็ให้มันเท่านั้น ก็อาจจะไปเลือกธนาคารที่มีดอกเบี้ยแบบ fixed rate ให้เรานะครับ คือคงที่ไปเลยไม่ต้องมาลุ้น แต่สำหรับใครที่คาดหวังว่า MRR ในอนาคตอาจจะปรับตัวลง หรือแบบชอบลุ้นมีขึ้นมีลงหน่อย ก็อาจจะเลือกดอกเบี้ยแบบลอยตัวนะครับ ดังนั้นก็ไปพิจารณาให้มันเหมาะสมกับจริตของเรานะครับ เรื่องที่ 3 ต่อมาครับคือเราต้องไปดูระยะเวลาการผ่อนชำระครับ คืออย่างนี้โดยทั่วไปครับสินเชื่อบ้านเนี่ยครับเขาจะให้เราผ่อนได้เฉลี่ยอยู่ที่ 30 ปีครับ แต่ก็มีบางธนาคารเหมือนกันครับที่ให้ผ่อนได้นานกว่านั้นครับ 40 ปีก็มี 35 ปีก็มีครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะผ่อนนานขึ้นกว่า 30 ปีครับ เราก็ต้องไปเลือกธนาคารที่เขามีนโยบายให้ผ่อนนานสูงสุด 40 ปีครับ ซึ่งโดยส่วนมากก็จะเป็นธนาคารรัฐนะครับ ก็คือธนาคารออมสินกับธนาคารธอสครับจะให้ผ่อนได้นานสูงสุด 40 ปีเต็มนะครับ แต่ตรงนี้กระซิบนิดนึงนะครับ ยิ่งเราผ่อนนานครับ ดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญามันก็จะเยอะขึ้นด้วย ดังนั้นก็ต้องมาเวทน้ำหนักให้ดีนะฮะ เรื่องที่ 4 ที่ต้องดูครับคือวงเงินให้กู้นะฮะ แต่ละแบงก์ผมต้องบอกว่าเขาจะมีเปอร์เซ็นต์วงเงินให้กู้แตกต่างกันครับ บางแบงก์บอกว่าให้ 100% ของราคาประเมินก็มี บางแบงก์บอกว่าให้แค่ 90% ของราคาประเมินก็มี ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำครับคือไปเลือกธนาคารนะฮะให้เหมาะสมกับจำนวนเงินที่เราต้องการไปกู้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราไม่ได้มีเงินสำรองมาเป็นเงินดาวน์เลยครับ เราก็ต้องไปเลือกขอสินเชื่อธนาคารที่เขาให้กู้ได้ 100% ของราคาประเมิน แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแผนว่าจะดาวน์สัก 10 20 30%อยู่แล้วครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ ไปกู้ธนาคารไหนก็ได้ เรื่องที่ 4 ครับ คือเงื่อนไขในการปิดยอดหนี้หรือเงื่อนไขในการรีไฟแนนซ์ไปแบงก์อื่น ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ใส่ดอกจันไว้เลยนะครับจำข้อแรกที่เราพูดไปเมื่อกี้ได้ไหมครับว่าดอกเบี้ยบ้านอ่ะมันจะถูกแค่ในช่วง 3 ปีแรก พอปีที่ 4 ดอกเบี้ยมันลอยตัวใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่ต้องถามนะครับธนาคารก่อนที่จะไปขอสินเชื่อเนี่ยคือต้องไปถามว่าเราสามารถรีไฟแนนซ์ได้เมื่อครบกี่ปีแล้วสำคัญจริงๆนะครับคือค่าเฉลี่ยครับ3ปีก็จะรีไฟแนนซ์ได้อันนี้คือแบงก์ส่วนมากแต่ก็ต้องบอกว่ามีบางแบงก์เหมือนกันครับที่กำหนดระยะเวลาในการผ่อนนานกว่า 3 ปี บางแบงก์บอก 5 ปี คุณถึงจะรีได้ปิดยอดหนี้ได้ บางแบงก์บอกว่าคุณต้องผ่อนกับเรา 6 ปี ถึงจะรีไฟแนนซ์ได้หรือปิดหนี้ได้ หรือบางแบงก์หนักเข้าไปอีกครับบอกว่าคุณต้องผ่อนกับเราให้ครบ 8 ปีก่อน ถึงจะรีไฟแนนซ์ได้ ดังนั้นครับเราจะต้องถามเขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าเราผ่อนกี่ปีถึงจะรีไฟแนนซ์ได้สำหรับสินเชื่อตัวนี้คำถามก็คือถ้าเขาบอกว่าต้องผ่อนให้ครบ 3 4 5 ปีก่อนถึงจะรีไฟแนนซ์ได้ และถ้าเกิดว่าเรานะครับไปรีไฟแนนซ์ก่อน มันสามารถทำได้ไหม หรือไปปิดหนี้ก่อนระยะเวลาที่แบงก์กำหนดทำได้ไหม ก็ต้องบอกว่าทำได้ครับ แต่ธนาคารนะครับเขาก็จะมีอยู่ในสัญญาเลยนะครับว่าเขาจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเราครับ ซึ่งโดยส่วนมากจะคิด 3% นะครับของวงเงินกู้คงเหลือนะดังนั้นผมว่ามันก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะประมาณนึงเหมือนกันนะแล้วเราก็ไม่ควรจะต้องเสียด้วยดังนั้นครับดูข้อมูลดูรายละเอียดตรงนี้ให้ดีก่อนไปขอสินเชื่อนะครับว่ากี่ปีรีไฟแนนซ์ได้กี่ปีถึงจะปิดยอดหนี้ได้ครับและเรื่องสุดท้ายครับคือเราต้องดูพวกค่าธรรมเนียมเงื่อนไขหรือโปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมของแต่ละธนาคารครับเอาเรื่องค่าธรรมเนียมก่อนนะครับต้องบอกว่าบางแบงค์ครับมีมาตรการนะครับในการฟรีพวกค่าธรรมเนียมต่างๆยกตัวอย่างเช่นค่าประเมิณราคาหลักทรัพย์ครับไอ้ค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ครับเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายให้ธนาคารนะครับเวลาเขาส่งเจ้าหน้าที่ไปประเมินราคาบ้านให้เราไปประเมินทำไมครับไปประเมินเพื่อที่จะมาคำนวณเป็นวงเงินกู้ให้กับเราครับว่าเราจะสามารถกู้ได้เท่าไหร่ ซึ่งค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ตรงนี้ครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาท ซึ่งต้องบอกว่าบางแบงค์ฟรีนะครับก็อาจจะต้องไปลองเลือกดูนะสำหรับบางแบงค์ที่เขาฟรีตรงนี้ให้และเราก็ต้องดูพวกค่าธรรมเนียมนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมยื่นกู้ค่าธรรมเนียมในการทำนิติกรรมสัญญารวมไปถึงค่าธรรมเนียมในการโอนแล้วก็ค่าจดจำนองนะครับต้องบอกว่ามีบางธนาคารเขาฟรีค่าใช้จ่ายพวกนี้ไว้ด้วยนะฮะก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับและสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกว่าบางธนาคารฮะดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีแรกถูกจริงครับแต่ว่าเขาก็จะแฝงมาด้วยโปรโมชั่นเพิ่มเติมว่าเราต้องสมัครผลิตภัณฑ์การเงินกับเขา1 2 3 4หรือต้องสมัครประกันในวงเงินเท่านี้หรือจะต้องพ่วงบัตรเครดิตบัตรเดบิตอะไรเพิ่มด้วยผมว่าปัจจัยพวกนี้ครับเราต้องมาพิจารณาประกอบด้วยดังนั้นนะฮะผมถึงบอกทุกคนเสมอไงว่าเวลาเราไปเลือกธนาคารเพื่อที่จะกู้ครับอาจจะไม่ได้ดูแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวนะเงื่อนไขอื่นๆที่เล่ามาทั้งหมดในคลิปนี้ครับล้วนสำคัญมากๆซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาซื้อบ้านนะครับไม่ว่าจะซื้ออยู่หรือลงทุนน่ะผมก็ไม่ได้เลือกกู้ธนาคารที่ดอกเบี้ยต่ำสุดนะผมเลือกกู้ธนาคารที่ผมรู้สึกโอเคกับเงื่อนไขครับบางเงื่อนไขผมรู้สึกโอเคเช่นมันคงที่ไป5ปีแรกอยู่ที่ 3.5 ซึ่งดอกเบี้ยในตลาดวันนี้อาจจะแค่ประมาณ3นะครับแต่ผมได้แพงหน่อยแต่ผมรู้สึกโอเคว่าเฮ้ยมันคงที่อ่ะผมไม่ต้องมาตื่นเต้นกับดอกเบี้ย MRR ที่มันจะขึ้นจะลงเนี่ยครับผมถึงบอกว่าเราใช้หลายๆเกณฑ์ในการพิจารณาในการเลือกครับและที่สำคัญครับไม่ต้องพยายามหาธนาคารที่ดอกเบี้ยถูกที่สุดนะครับเพราะย้ำเลยนะฮะของถูกของดีไม่มีอยู่จริงนะครับถ้าถูกมากๆก็อาจจะมีเงื่อนไขมี condition อะไรเพิ่มเติมที่ต้องให้เราเสียเงินก็ได้นะครับดังนั้นก็ลองไปพิจารณากันดูนะผมคิดว่านะครับหลักเกณฑ์การดูทั้ง5ข้อนี้นะครับน่าจะช่วยเพื่อนๆที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านหลังแรกนะครับในการเลือกธนาคารได้อย่างถูกต้องนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะสุดท้ายก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับในคลิปหน้าครับผมจะเอาคอนเทนต์ความรู้อะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ